ง่ายๆกับยาย SOPIN ค่ะ เห็นผักกวางตุ้งญี่ปุ่นของยายไหมคะ กวางตุ้งญี่ปุ่น เราแยกมาใส่กระมัง ใส่กระถางแบน โตแล้วค่ะ วันนี้ก็ได้เวลารดน้ำขี้วัวค่ะ น้ำขี้วัวที่ยายหมักไว้เป็นปีๆค่ะ เนี่ยเป็นปี2 ปีละ ตอนนี้เหลืออยู่ถังหนึ่ง ถังนี้ก็จะเป็นข้นๆ ยายก็เลยมาผสมน้ำ วันนี้ก็ได้เวลารดน้ำขี้วัวให้กับกวางตุ้งญี่ปุ่นของเราค่ะ รดตรงโคนค่ะ พยายามอย่าให้โดนใบค่ะ นี่ค่ะ น้ำขี้วัว เพิ่มไนโตรเจนให้กับผักของเรา ผักใบเขียวนะคะ เราก็รดโดนใบบ้างเล็กน้อยไม่เป็นไร แต่พยายามอย่ารดราดทางใบค่ะ พยายามรดตรงรากมันนี่แหละค่ะ โอเค เห็นไหมคะ ผักทุกชนิดเนี่ยเรารดน้ำขี้วัวเหมือนกัน กลิ่นไม่ค่อยมีนะคะ เราหมักไว้ข้ามปีค่ะ นี่เห็นไหม เราก็รด เดี๋ยวเราก็มาติดตามดูว่ามันจะโตไวขนาดไหน นี่ อันนี้เขาถือว่าโตนะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินละ เอาไปผัดน้ำมันหอย เอาไปผัดน้ำมันงา เอาไปแกงส้ม ทำไข่น้ำ เดี๋ยววันหลังไปบ้านหลานก็จะตัดไปให้หลาน ปลอดสารพิษแน่นอนค่ะ เรียบร้อย ทั้งหมดตรงนี้มี6กระถาง นี่ค่ะ เป็นกระถางแบนนะคะ เดี๋ยวจะพามาดูอีกพันหนึ่งก็เป็นพันธุ์คล้ายๆกวางตุ้งเหมือนกัน พันธุ์นี้ใบจะเล็กกว่า เนี่ยเราก็รดน้ำขี้วัวเจือจางนิดนึง ผสมน้ำบำรุงใบค่ะ พืชบำรุงใบขี้วัวนี่เหมาะเลย เหมาะเลย ใบจะเล็กกว่าอีกพันหนึ่งนะคะ เราค่อยมาติดตามกันดูว่า ผลหลังจากที่ยายรดน้ำไปแล้วเนี่ย อันนี้เคล รดด้วยเลย รดด้วยเลยค่ะ นี่ค่ะ ขี้วัวซื้อมานะ เรามาหมัก หมักขี้วัวทำน้ำหมักขี้วัว เข้มข้น เวลามาใช้แบบเข้มข้นก็ได้ค่ะ นะ อันนี้ยายศึกษาจากเพจ Facebook YouTube เอยอะไรเอยศึกษาแล้วก็เราก็มาลองผิดลองถูกทำนะทำเองก็ได้ผลดีโดยเฉพาะเคลเนี่ย แต่กวางตุ้งญี่ปุ่นนี่ยายไม่เคยปลูกนะ อันนี้ถือว่าเป็นครั้งแรก พันธุ์ก็ซื้อมาช่วงเดือนธันวาที่ยายไปญี่ปุ่นมาค่ะ นะพันธุ์ของเขาก็1 แถม 1 100 เยน1 แถม 1ก็30 บาทก็เท่ากับ15 บาท แต่เมล็ดมันก็มีไม่เยอะนะ ไม่เยอะเท่าไหร่ ได้ผลดีแน่นอน โดยเฉพาะกระเจี๊ยบเนี่ยกระเจี๊ยบเขียวญี่ปุ่นเนี่ยยายเก็บกินทุกวันเลยนะก็พามาอัปเดตผักกวางตุ้งญี่ปุ่น แล้วก็รดน้ำขี้วัวหมัก เพิ่มไนโตรเจนใบเขียวให้มันนะคะ ให้มันใบใหญ่เขียวงามนะ มาปลูกกันนะคะ นี่ปลูกชายคาบ้านเลยแถวเนี้ย ตอนนี้ร่มนะ มีความสุขวันๆตอนเย็นๆ แล้วนี่ยายก็เพาะอะไรต่ออะไรเยอะแยะไปหมด มาทำกันค่ะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงนะคะ โชคดีในทุกๆเรื่องค่ะ สวัสดีค่ะ